ถ้าอยากให้เทวดาเลี้ยงดู ให้องค์พญานาคเหล่าโอปติกะโลกทิพย์เลี้ยงดูนั้น คนที่อยากจะสบาย อยากให้ทุกท่านแบ่งเวลาให้กับเทพพรหมองค์เทวดาบ้าง คือให้สวดมนต์ภาวนา ให้แผ่เมตตาให้พวกเขา ให้อุทิศบุญถวายพวกท่าน แล้วชีวิตนั้นจะเปลี่ยนไป ที่ว่าต้องหาเลี้ยงชีพกันเป็นวรรคเป็นเวร ต้องหาเลี้ยงชีพกันเหนื่อยยากลำบากนั้น แต่ว่าสำหรับคนปฏิบัติบูชาสวดมนต์บูชา ประพฤติปฏิบัติบูชาแล้ว เขาเรียกว่าเทวดาจะมาช่วยเลี้ยงดู จะไม่เหนื่อยเท่าไหร่ แม้จะไม่รวยแต่ก็จะไม่อับจน จะมีหนทาง มีทางออกให้อยู่เสมอ นี่แหละเรียกว่าทางที่จะทำให้เทวดามาเลี้ยงดูเรา ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็ตาม
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ